กลับมาพบกับพี่ตุ้ยกันต่อ ตอนนี้อยากรู้แล้วล่ะว่าเสน่ห์ละครเวทีของเรื่องโจโจ้ซังเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยมัน
แน่นอนนะฮะก็ด้วยบทบาทของตัวละครแต่ละตัวนะฮะซึ่ง
คืออะไร อืม
ซึ่งมันจะมีบทบาทสำคัญในตัวมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโจโจ้ซัง
อืม
หรือว่าพิงเคอร์ตันหรือว่าเอ่อเคส
อืม
ต่างๆนานาทุกสิ่งอย่าง
และแถมยังเป็น double cast ด้วย
ถูกต้องการแสดงก็จะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปของตัว
อื
ของตัวแสดงแต่ละตัวแสดงอะไรอย่างนี้กันไป
ม น่าสนใจมาก
แล้วที่สำคัญที่สุดมันเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของ Academy Fantasia ของเราเลย
ๆอ่าถูกต้อง
AF The Musical ครั้งที่สองนี่คือแบบยิ่งใหญ่กว่าครั้งแรกอีก
กลับมาแล้ว ใช
กลับ่มาแล้วสร้างปรากฏการณ์แน่ๆนะครับกับคุณหนุ่มกิติกรของเรา
<laughs>
สร้างแบบใหญ่โตมากมายคราวนี้
ต้องดูอ่ะ
และ โรงละคร
อ่า
ได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างที่บอกไว้ตอนต้น เราเปลี่ยนไปเล่นกันที่
อ่าใช่
M Theater นะครับ
อ่าเราก็ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับละครเวทีโจโจ้ซังกันมาเยอะแล้ว
อือฮึ
แล้วอย่างนี้คนดูเข้าไปดูจะได้อะไรอ่ะพี่
เสียตังค์ไง
อ้าวพี่จะบ้าเหรอ
เอ้ามันต้องซื้อบัตรเข้าไป
อ๋ออ่ะแล้วนอกจากนั้นนอกจากเสียตังค์อ่ะ
<laughs> คือความแน่นอนอย่างที่บอกว่าตัวเนื้อเรื่องมันที่มัน
อ่า
กลืนกินกับตัวแสดงไป
อ่า
แต่ละตัวมันจะมีทั้งความซื่อสัตย์เอ่อ
อ๋อ
เป็นเกียรติยศ ทุกสิ่งอย่างคือ
อ๋อ
มันเหมือนกับชีวิตจริงของของเอ่อของเรานี่แหละ แต่นำเสนอออกมาในรูปแบบของละครเวทีแค่นั้นเอง
อืม
และอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคือสถานที่ในการทำการแสดงนี้คราวนี้เราไปเล่นที่โรงละครจริงๆเลย
อ๋อ
ที่ M Theater
อืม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 
นะฮะโรงละครกรุงเทพเก่าว่างั้น
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
เอ้ย ถูกต้องนะฮะทั้งหมดนะครับเราเล่นทั้งหมด ยี่สิบ รอบด้วยกัน
อ๋
กระหน่ำกันเข้าไปวันศุกร์นี่หนึ่งรอบเสาร์อาทิตย์วันละสองรอบ
อ จริงเอาแล้ว double cast อย่างนี้เล่นยังไงอะพี่
ฮะ
ดับพวก double cast นี่เขาเล่นกันยังไงอะ
ก็เดี๋ยวสลับรอบกันไปเดี๋ยวไปติดตามดูตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลย
อ๋อ
บัตรนี่เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เอาเริ่มขายแล้วเหรอ
True Shop True Move Shop นี่ไปหากันได้เลย
โอ้อย่างนี้ต้องรีบไปจับจองกันได้แล้วนะคะชอบใครเชียร์ใครก็เลือกดูได้ตาม
จับจองกันไป
cast ที่ชอบ
ถูกต้องครับผม
อ่าอย่างนี้พี่ตุ้ยต้องฝากก็แหละฝากละครเวทีเรื่องนี้สักนิดนึง
ได้ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับกับ AF The Musical นะครับผมมั่นใจครับว่า AF ทุกๆคนมีความพร้อมแล้วก็ความตั้งใจมากๆนะครับกับละครเวทีเรื่องนี้ครั้งนี้นะฮะอาจจะมีความใหม่หรือความเอ่อเคยเล่นกันมาแล้วเคยเห็นมาแล้วแต่รับรองว่าอันนี้จะเป็นอีกรูปแบบเอ่อรูปแบบหนึ่งอยากให้ไปดูกันเยอะ
อืม อ่า ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะกับผลงานใหม่ๆของเด็ก AF คราวนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนต้องติดตามดูจริงๆ
ๆถูกต้อง
โอ้ยและสำหรับวันนี้เราได้รู้เรื่องราวกับโจโจ้ซังเยอะมาก
ใช่
ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากนะคะที่มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับละครเวทีของชาว
ยินดีครับ
AF มาให้พวกเราได้รู้กัน
อือฮึ
สำหรับการพูดคุยในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงศรีอยุธยาคิดให้ชีวิตสบายค่ะ
โอ้โหจะให้น้องๆ AF สี่ มาเล่าเรื่องให้ฟังว่าไปญี่ปุ่นมาไง
อ่า โอ้
เป็นไงบ้าง
อย่างนี้ต้องติดตามแล้วว่าใครจะเป็นพิธีกรและจะสนุกแค่ไหนต้องติดตามจริงค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์นี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พูดถึงพี่ตุ้ยนี่มีละครมีหนังมีอัลบั้ม
อืม อืมตอนนี้อาทิตย์หนึ่งประมาณเอ่อหนึ่งเดือนเนี่ย
ฮะ
ช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนี่แบบงานเต็มเลยพอหลังวันที่สิบปุ๊บว่างยันสามสิบ
โอ้โหจะบ้าเหรออย่างนี้พอพี่เล่นละเงินเงินเงินแล้วแล้วก็มาเล่นโจโจ้ซังอีกทีนึงอย่างเงี้ยแสดง
อือฮึ
ถือว่าเรามีพื้นฐานพอสมควรแล้วป่ะกับการเล่น
ไม่มีเลย
ไม่มีเอา
มี
เวรกรรม
<laughs> แก้สิ
อ๋อเอาขอโทษขอโทษขอโทษ
จริงๆแล้วก็เอามาใช้ได้เพราะว่าเราก็เคยเล่นมาก่อนแล้วทีนึง
อ่ามันก็เป็นศาสตร์การละครอย่างหนึ่งนะ
ใช่ลูกโป่งเล่นเป็นโจโจ้ซังเลย
อ่า อ่า
พี่นี่เล่นเป็นพิงลำพะเพิง
ไม่ใช่แล้วพี่
พิงเคอร์ตัน
เออ
เออนายทหารเรือที่บอก
อ๋ออ๋อเดี๋ยวสมมติถ้าจิมเป็นแฟนคลับลูกโป่งแต่จิมอยากดูพี่ตุ้ยทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันจับคู่กันอยู่จะไม่ดูพี่ได้ไงหรอก
อ๋อเหรออ๋อเหรอจริงแล้วจริงก็ต้องได้เล่นเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีตัวละครใดที่เป็นสาวฝรั่งเศสเลยสักคน
ถูกต้อง
ก็เลยไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะคะต้องขออภัยแฟนคลับทุกคนจริงๆฮะ
เธอ มีมันมีบทอยู่บทฝรั่งดอง
ไม่เอา
ไม่เอาว่ากันไป
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ต้องติดตามชมกันแล้วนะคะว่าโจโจ้ซังนี่จะมันแค่ไหน